สวัสดีครับพบกับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มาบอกวิธีอัปเดตครับผม วิธี ใช้งานจันเจ้าครับผม จันเจ้า ที่ดักนกคุ้ม อันนี้ก็คือป่ามันครับผม นกคุ้มนกกระทานกกวักนกอีลุ้มครับผมได้หมด ตัวนี้ตาข่ายอยู่ที่6 เซนครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการดักครับผม นะขึ้นมาครับผม ดึงขึ้นมาก่อนครับผม ก็จะมี ตัวนี้ครับผม ตัวเล็กๆตัวหนึ่ง ใช้งานครับผม แล้วก็เอามาคล้องครับผม คล้องนี้นะผมนะ ลอดนี้ ตัวนี้ลอดไว้ เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสครับผม ตัวนี้เกาะตัวนี้ครับผม นะครับ ลักษณะการใช้งาน เกาะครับผม อย่างนี้นะผมนะเกาะ นี่แหละถ้ายกขึ้นอย่างนี้ก็เอาตัวนี้คล้องครับผมคล้องตรงนี้ แล้วก็ตึงตัวข้างล่างขึ้นมาครับผม ตัวนี้นะ ก็ เกาะอันนี้หน่อย นี่ครับผม อันนี้คืออยู่แล้ว ใช้งานได้แล้วครับผม อัปเดตให้ดูครับผมวิธีการใช้งานของ จันเจ้าที่ดักนกกวักนกคุ้มนกกระทาทุ่งนก กระตุ้งหรือนกอีหลุม ครับผม ลักษณะการอยู่ ตอนที่อันนี้คือสายตัวนี้ครับผม สายจริงสายที่ว่ามันวิ่งชนเนาะ ชนตะข่ายพอผมผูกไว้อยู่ เดี๋ยวดึงให้ดูครับผมวิธีกลไกมันลงยังไง เวลาชนปั้งลงแล้วครับผม เพราะว่า ตุ่มน้ำหนักมันหนักมันก็เลยวิ่งเร็วครับผม ขึ้นมาอย่างนี้นะ เผื่อ FC ไม่เข้าใจเอาไปแล้วใช้งานไม่ได้ อ่ะรีวิวการใช้งานจริงนี่ครับผม นี่ วางนี้นี่ครับผมวางนี้ ดันขึ้นนี้ก็ได้ครับผมนี่ถ้าอยู่ข้างล่างนี่ แล้วก็ดึงตัวล่างขึ้นมา ดึงตัวล่างขึ้นมา แล้วก็เอาไว้อย่างนี้ครับผม ก็จะอยู่แล้ว ขยับดูไกลๆครับผมทีเนี้ย นี่ครับผมลักษณะ ดูไกลๆครับผมทีเนี้ย ก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับผม ป่ามันอันนี้ของนกคุ้มครับผม6 เซน มาดู ตอนมันลงครับผม สมมติว่านี่เป็นนกครับผมเนาะเป็นนกเท่ากับนกคุ้มเลย ลองใช้งานให้ดู อันนี้ดักทางครับผมด้านข้างก็หาไม้เสียบเสียบเสียบบังคับให้มันเข้าตะข่ายอย่างเดียวครับผม กว้าง42ความสูง52ครับผม ไปดูวิธี ลั่นของจันเจ้าครับผม ที่ดักนกอ่ะสมมติว่านกเดินเข้าไปนกเนาะปั๊บเรียบร้อยครับผม ต้องให้วิ่งชนครับผมถ้าเดินเบาๆนี่ กลัวมันไม่เข้าครับผมถ้าพวกนกต่อนกอะไรเนี่ยมันวิ่งชนวิ่งอะไรเนี่ยมันจะเข้าเร็วมันจะ ลั่นเร็ว ถ้าเป็นใช้ต่อ นกอีหลุม หรือนกกระทา นกคุ้ม ต่อลำโพง หรือ ต่อหุ่น นะครับเนาะ จะใช้ได้ผลดี ก็ไม่สามารถจะรีวิวการใช้งานจริงได้ครับผมเพราะว่า นกจริงของจริงมันผิดครับผมก็เลยไม่ได้ให้รับชมครับผม ไม่กล้าทำครับผม มาดูว่ามันเป็นยังไง ก็จะอยู่ด้านในมันจะเป็นถุงครับผมเพราะว่าทำเผื่อไว้อยู่ นี่ครับผมก็จะเป็นถุงออกไปข้างนอก ก็จะเป็นถุงครับผม ก็จะอยู่ข้างในนกคุ้ม ถ้าจะให้วิ่งเร็วก็เกาะหน่อยๆครับผมด้านล่างเนาะเกาะหน่อยๆ เกาะหน่อยๆครับผม แค่นี้ก็ลงละ แค่สัมผัสครับผม แค่กระตุกเชือกก็ไปแล้วนาน ก็จะปักไว้2อันครับผมตามร่องทาง สมมุติว่าเป็นนกคุ้มเนาะ ลองมันจริงครับผมอีกอันหนึ่งครับผม ตัวนี้อีกอันหนึ่ง ตัวนี้8 เซนครับผม ใช้งานเหมือนกันครับผม ตาข่าย8 เซน ของนกกระทานก อีหลุม นกตัวใหญ่ๆครับผม8 เซน จะไปดูวิธี การดักการใช้งาน วิธีดักครับผมจันเจ้า8 เซน เหมือนกันครับผมสังเกตตัวนี้ครับผมเนาะ จะมีตัวนี้แล้วก็ดึงตัวล่างขึ้นมาครับผม ดึงตัวล่างขึ้นมา เป็นทองเหลืองครับผม แล้วก็ สอดวิธีสอดก็นี้ครับผม นี่นะ เกาะงี้ นี่ผม ลักษณะครับผม แล้วก็ดึงตัวล่างขึ้นมาครับผม ตัวล่าง ตัวล่าง ตัวล่างก็คือ ตัวนี้ นี่ ดึงขึ้นมาครับผมให้มันอยู่ด้านนอกแล้วมันนะวิธีเกาะนี่ แล้วก็ปรับแต่ง ปักไว้หน่อยๆแค่นี้ก็อยู่แล้วครับผม ปรับตรงความเอียงความชันครับผมปรับ นี่ตรงละ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม อันนี้ยังลึกนะ อันนี้ก็ต้องเอาลงมาอีกหน่อยหน่อย หน่อยๆประมาณนี้ครับผม คงเข้าใจนะ FC วิธีการใช้งานครับผมได้ผลจริงครับผมแต่ไม่สามารถจะทำให้ดู ต่อจริงใช้งานจริง อันนี้คือสมมุติครับผม อันนี้ตะข่าย8 เซน ของนกกระทา ลักษณะครับผม นี่นะ ก็จะมีสายกลางเหมือนเดิมครับผม ตัวนี้ แล้วก็เป็นถุงครับผม ถ้านกกระทาตัวใหญ่ๆนะแค่สัมผัสมันก็ร่วงแล้วครับผม นี่ โอเคครับผมอัปเดตให้ FC ได้รับชมครับผมเพื่อถูกใจครับผมก็สอบถามกันได้ครับผมพูดคุยกันได้085-465-3068ขอบคุณครับที่รับชมกับเบาบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผมนะคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านครับผมที่รับชมและติดตามครับผมโอเคครับผม